สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ใกล้วันเข้ามาทุกทีฝ่ายโจทก์ ออกข่าวเตรียมคดีครึกโครม ทั้งประชุมความพร้อมอัยการทั้งประชุมความพร้อมของฝ่ายพนักงานสืบสวนสอบสวนซึ่งแน่นอนที่สุด ที่จะต้องถูกเรียกเข้าไปเป็นพยานตามหน้าที่ ซักซ้อมกันให้ดีๆอย่าไปหลงกลการซักค้าน ของทนายจำเลยเหมือนคดีหวย30ล้านฮาฝ่ายจำเลยทีมทำคดีจริงๆซุ่มเงียบเหมือนพยัคฆ์ซุ่มตะปบเหยื่อ มันเรื่องอะไรจะแหวกหญ้าให้งูตื่นพวกที่ส่งเสียงรู้ดีทั้งหลายล้วนเป็นพวกกรอบนอกที่ไม่เกี่ยวกับ คดีแต่เกี่ยวกับยอดวิว YouTube ฮา ดิฉันมองว่าฝ่ายโจทก์กำลังกรำศึกแบบเดิมทำให้นึกถึงงานเขียนของหม่อมคึกฤทธิ์เรื่องพม่าเสียเมืองพระเจ้าสีปอ โดยการควบคุมของมเหสี พระนางสุพยาลัต เมื่อทรงทราบข่าวว่ากองเรืออังกฤษซึ่งหมางใจกันเพราะ พม่าหันไปฝักใฝ่กับฝรั่งเศส กำลังยกขึ้นมาเพื่อยึดราชอาณาจักร ใกล้จะถึงเมืองหลวง มันดาเลย์อยู่มารอมารอ พระองค์มีพระราชกระแสรับสั่งให้เกณฑ์ไพร่พล ตั้งกองทหารเตรียมรับมือ ตามโบราณราชประเพณีมีโขนหนังมหรสพประโคมทั้งกลางวันกลางคืนปลุกใจพสกนิกร ให้ฮึกเหิม ครั้นเมื่อเรืออังกฤษมาถึงส่วนใหญ่เป็นทหารเลวรับจ้างวงเล็บทหารเลวหมายถึงทหารชั้นผู้น้อย จำนวน40กว่านายเห็นกองทหารพม่าที่ตั้งรับ จัดริ้วขบวนสวยงาม มีธงทิวหลากสีสัน ทุกนายแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศ แบบเดิมเหมือนเมื่อครั้งรบสยาม แล้วได้ชัยชนะ เหนือกรุงศรีอยุธยาก็เกิดอาการสตันไป5วินาที นึกสงสัยว่านี่เขากำลังฉลองอะไรอยู่แน่ๆคงไม่ได้เตรียมรบแน่ฝ่ายทหารพม่า เมื่อเห็นเรือมาถึงก็สั่งประโคม มหรสพปลุกใจพากันโห่ร้องพากันวิ่งฮึดดาหน้าเข้าหาเรืออังกฤษทางฝ่ายอังกฤษ หลังจากหายสตันก็ยกปืนไฟประทับบ่าตามคำสั่งของ กัปตันและยิงรัวๆไม่ยั้งพม่าร่วง ลับดับตาย ราวกับใบไม้ร่วง อย่างให้เกิดความรักตัวกลัวตายไม่ว่ากรองจะรัวตุมๆปลุกใจอย่างไรก็ไม่มีใครหาญกล้าดาบของง้าวพุ่งเข้าใส่ทหารอังกฤษอีกไม่พากันวางอาวุธหมอบราบขอชีวิต ปล่อยให้ทหารอังกฤษวงเล็บส่วนใหญ่เป็นชาวโรฮิงญาที่มาที่ว่า ทำไมพม่าถึงเกลียดชนชาตินี้และขับไล่ออกจากประเทศตน รุกเข้าพระราชวังจับเอาพระเจ้าสีป่อและพระนางสุภยลัตน์ ไว้ได้พม่าจึงเสียเมืองในคราวนั้นนั่นแหละฝ่ายโจทก์กำลังแสดงมหรสพจำอวดปลุกใจโดยมีไพร่พลทหารเลวเป็นเพจ เป็นช่อง YouTube ข่าวต่างๆแทนที่จะมองข้อเท็จจริงและเมื่อถึงเวลาชิงชัยฝ่ายจำเลยที่ซุ่มเงียบแต่ มีอาวุธที่ทันสมัยเฉียบคมกว่า สู้ศึก ด้วยสมอง และการวางแผนหมากกล ย่อมคล่องตัวกว่าการทำยุทธหัตถีแบบโบราณใช้วิธีปล่อยข่าวแบบสมัยไทยรบพม่าแบบนี้ จะไปได้กี่น้ำอันหนึ่งโจทก์ร่วมยิ่งแล้วใหญ่ไม่มีหน้าที่ทำอะไร นอกเหนือไปจากคดีแพ่ง ซึ่งจะต้องชนะคดีอาญาเสียก่อน เผลอ 300,000 ค่าทนายโจทก์ร่วมอาจจะจ่ายไปฟรีๆไม่ได้ทำอะไรให้ผู้เสียหายเลยที่อวดว่าหาหลักฐานให้ทางอัยการนั้นเป็นการตีกินหลอกคนไปวันๆเท่านั้นน้ำลายล้วนๆความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เล่นละครแกล้งไม่รู้จักนายซอ อีกหนึ่งสัปดาห์ลุงป้าไปศาลตามนัด ซึ่งถูกกล่าวหาอุ้มเด็ก โดยมองไม่เห็นหลักฐานอะไร ส่วนอีกฝ่ายมีคลิปน่าสงสัย ที่ FC และ YouTube ของลุงเก็บ ไว้มากมายดังนั้น ทนายลุงสู้ได้ตามที่ทนายเคยพูด ไว้ว่าสบายสบายจึงไม่น่าห่วง เพราะ เมืองเรา ยังมีความยุติธรรม คงไว้ที่ศาล จับตามองศาลกันต่อไป แต่ก็ยังมีคลิปสำคัญเรื่องเล่า จากนายซอคอยค้ำยันอยู่อีกฝ่ายก็หนาวมากขึ้นเพราะ มีช่องมาดาม กับเจ้าปู่และปู่มหามุนี รวมทั้ง ช่องอื่นๆ ต่างก็เจาะลึกตรงจุดในบ้านหลังใหญ่นับ10 คน บ้านนี้ร่วมมือช่วยกันโยนความผิดให้ลุงป้าซึ่งไม่รู้เรื่อง ครอบครัวใหญ่รู้เห็น ร่วมทำความผิด ที่เกิดขึ้น แต่ โยนให้คนอื่น เรื่องนี้ผมก็เคยโพสต์ไว้ ในนิทานเมื่อต้นปีว่าพวกเขารู้กัน การเจาะลึกตรงจุดของมาดาม กับเจ้าปู่ทำให้มีคนดิ้นเรื่องนายซอกกอกเป็นหมู่บ้าน ผืนเรียบที่ผู้คนไปมาหาสู่กันง่ายๆเป็นประจำการที่นายซอทำงานกับนายแม่หลายเดือน ครอบครัวใหญ่จึงรู้จักดีรวมทั้งชาวกกอกเกือบทุกคนก็ต้องรู้จักและจำเสียงได้ เรื่องเล่านายซอ ทุกคนที่นั่นย่อมเชื่อว่าจริง จึงพากันเงียบ การเจาะตรงใจบ่อยๆ ทำให้คนหนึ่งในครอบครัวใหญ่เล่นละคร ทำทีแกล้งเล่นละครไม่รู้จักนายซอ ตามการเสนอแนะ ของคนข้างนอก นิยายตามหานายซอจึงเริ่มขึ้นเพื่อตบตาคนทั่วไป บ้านใหญ่ถนัดมากกับการตบตาคนทั้งประเทศและคนในโลกซึ่งโยนผิดให้ลุงป้า ขำไม่รู้จักนายซอได้อย่างไร สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับโอ้ยใจร้อนอยากอ่านคำฟ้องใจจะขาด ถ้าว่าเด็กเดินออกจากที่ซ่อนขึ้นเขาเองได้อีฉันจะขำเป็นภาษาซิมบับเว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าปูเสื่อรอฟังป้านะคะถัดมานะครับบอกว่าใกล้แล้วค่ะถัดมานะครับบอกว่าหัวเราะยังไงขอเสียงหน่อยป้ายานถัดมานะครับบอกว่าอยากฟังเหมือนกันค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะรอยิ่งใกล้ถึงวันก็ยิ่งลุ้นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเหมือนกันเลยค่ะป้าปูเสื่อรอนอนรอฟังค่ะถัดมานะครับบอกว่าปูเสื่อรอนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ป้าอัดคลิปตอนหัวเราะด้วยนะอยากฟังภาษาซิมบับเวถัดมานะครับบอกว่าไอซอด้วง ของลาเต้ จะได้แสดงบทไหน ในคำฟ้องหรือเปล่านอถัดมานะครับบอกว่าเวลาเดินช้าจังค่ะป้าถัดมานะครับบอกว่า ซ้อมขำให้ฟังก่อนเลยป้าถัดมานะครับบอกว่า ปักหมุดรอเลยถัดมานะครับบอกว่าอยากเห็นตอนอุ้มเด็กไปถ่ายคลิป ไปมากกว่าค่ะ ถ้ามีนะ มีไม่กลัวกลัวไม่มีถัดมานะครับบอกว่ากลัวจะไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำค่ะถัดมานะครับบอกว่ารอลุ้นอยากฟังเหมือนกันค่ะป้าถ้าเป็นแบบป้าว่าน่ะจะหัวเราะดังๆกับป้าอีกคนถัดมานะครับบอกว่ารอฟังป้าบอก ถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะรอฟังจากคุณบุหลันถัดมานะครับบอกว่าขำด้วยคนค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่า นับถอยหลังเลยครับป้าโทงเทงอีก8วันรู้เรื่องถัดมานะครับบอกว่ามันขำไม่ออกสิครับป้าถ้าสำนวนออกมาแบบนั้นน่ะเท่ากับฟันธงไว้ขอเหตุผล